มนต์เสน่ห์แห่งเขลางบ่เกยล่างลืมเลือน ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว ที่นี่มีครบ ไหว้พระ 66 วัด วิถีล้านนาไทย ตอนตี 23 สวัสดีครับเพื่อนๆ Don Explorer ในช่วงไหว้พระ 66 วัด วิถีล้านนาไทย ได้พาทุกท่านมาถึงที่นี่แล้วนะครับ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม วัดนี้นะครับมีประวัติที่อายุมากกว่า 1,000 ปี และที่สำคัญวัดนี้เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะข้างในกันนะครับ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงามอายุนับพันปี และที่สำคัญวัดนี้เคยประดิษฐาน
พระพุทธมณีรัตนปฏิมากร
หรือพระแก้วมรกตในปีพุทธศักราช 1979 การได้ชื่อว่าวัดพระแก้วดอนเต้า มีตำนานกล่าวว่า นางสุชาดาได้พบแก้วมรกตในแตงโมหรือบัดเต้า แล้วนำมาถวายพระเถระ พระรูปนั้นจึงให้ช่างนำไปแกะเป็นพระพุทธรูปก็คือพระแก้วดอนเต้า ต่อมาพระแก้วดอนเต้าได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุลำปางหลวง โดยวัดพระแก้วดอนเต้าเป็นที่ตั้งของพระบรมธาตุดอนเต้า ซึ่งเป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่ บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า มณฑปศิลปะพม่าลักษณะงดงาม ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ วิหารพระพุทธไสยาสน์ซึ่งมีอายุเก่าแก่พอๆกับการสร้างวัดนี้ นอกจากนี้ยังมีวิหารหลวง วัดพระแก้วดอนเต้าได้รับประกาศขึ้นเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรในวันที่ 8 มีนาคม 2478 ในพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 ตอนที่ 75 และในปี 2527 กระทรวงศึกษาธิการโดยกรมศาสนา ประกาศรวมวัดพระแก้วดอนเต้าและวัดสุชาดารามเข้าเป็นวัดเดียวกัน วัดนี้เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2527
ไฮไลท์คือ
ในปีพุทธศักราช 1979 พระเจ้าสามฝั่งแกนเจ้าเมืองเชียงใหม่ ทรงจัดขบวนแห่เพื่อรับพระแก้วมรกตจากเชียงรายไปเชียงใหม่ แต่ขบวนมาถึงแยกที่จะไปนครลำปาง ช้างที่รับเสด็จพระแก้วมรกตวิ่งตื่นหนีไปทางลำปาง แม้นหมอนควานจะขู่เข็นเล้าโลมประการใดก็ไม่ยอมไปทางเชียงใหม่ ในที่สุดพระเจ้าสามฝั่งแกนต้องยอมให้อัญเชิญพระแก้วมรกตประดิษฐานไว้ณวัดพระแก้วดอนเต้า ประทับอยู่ที่วัด 32 ปี ครั้นรุพุทธศักราช 2011 พระเจ้าติโรกราช เจ้านครเชียงใหม่ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปนครเชียงใหม่สืบไป เป็นอย่างไรบ้างครับ ไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนาไทย วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ที่จังหวัดลำปาง มีทั้งประวัติศาสตร์ พระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า รวมถึงพระแก้วมรกตนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็คงจะต้องฝากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer นะครับ จะได้มีกำลังใจในการหาคอนเทนต์ดีๆ มาฝากเพื่อนๆต่อไปนะครับ Don Explorer